สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการดูเรื่องราวความรักทั้ง 12 ราศีในเดือนกันยายนปี 2564 นั่นเองค่ะ และคลิปนี้เป็นของชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนของอริสคือท่านที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนะคะ ก็จะเป็นชาวราศีธาตุลมเนาะอริสใช้วันเกิดแบบไทยนะคะ ดังนั้นใครดูแบบตะวันตก ใครดูแบบลัคนาราศีเนี่ยปรับฟังปรับใช้ค่ะ เอาที่รู้สึกว่ามันตรงกับตัวเองในช่องของอลิสละกัน ถ้ารู้สึกฟังแบบลัคนาไม่ตรงก็ไปฟังแบบราศีดู ไปฟังแบบตะวันตกดูอย่างนี้ก็ได้นะ ลองเปิดใจรับฟังแบบหลายๆทางก็จะได้คำแนะนำหลายๆรูปแบบกลับไปนะคะ วันนี้ได้ใช้ตัวของชาแมนทาโร่นะคะ ในการอ่านไพ่ให้กับคุณ หยิบไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเริ่มต้นที่คนโสดก่อนเลย มุมมองความคิดด้านความรักเนาะ หรือว่าความคิดของคุณดีกว่า ขออ่านใจชาวราศีมิถุนนะคะ ในเดือนกันยาต้องบอกว่า ค่อนข้างจะเพ้อแล้วล่ะจ้า มีความเพ้อเอ่ย มีความแบบมโนเอ่ย มีความอยากที่จะรัก อยากจะชอบ เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ มิถุนที่โสดมานานอ่ะ เหงามากเลยนะ เดือนกันยายนอ่ะ มันเป็น feel เหงา feel อยากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เราต้องบอกว่าเป็นช่วงหนึ่งที่คุณอาจจะไปเจอใครสักคนที่ทำให้คุณหวนคิดถึงในมุมมองของความรักตัวเองก็ได้เหมือนกันค่ะ เช่นแบบ เฮ้ย เราไปเห็นคนนี้หรือไปเห็นคู่รักแบบนี้แล้วรู้สึกแบบเอามาอินกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะ เลยทำให้ชาวมิถุนเองเริ่มมองความรัก เริ่มต้องการความรักมากขึ้น ตรงนี้จะเป็นการรักแบบเพื่อนมิตรภาพ หรือจะรักแบบความรู้สึก feeling แบบเต็มเปี่ยมแบบความหลงไหลเลยก็ได้เหมือนกัน เรารู้สึกว่าไม่ตายตัวเลย เพราะว่าด้วยความเป็นธาตุลม จริงๆแล้วมีความสวิงในด้านของความรักอยู่บ้างค่ะ ในตัวของเดือนกันยายนเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความคิดคุณแล้วแหละว่าคุณจะจัดการยังไง เพราะว่าอย่างบางคนแอบที่จะไปสนใจเรื่องตัวเองมากกว่าเนาะ เช่นเรามีแพลนที่ต้องไปทำเป้าหมายในชีวิตเนาะ เป็นเรื่องการเรียนการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องของตัวเองอะ ก็เลยเป็นแบบนั้น แต่บอกเลยว่าเสน่ห์ในเดือนกันยายนค่อนข้างที่จะพุ่งมากๆแม่นะคะมิถุนค่อนข้างมีเสน่ห์ค่ะ ดึงดูดคนเข้ามาหลากหลายรูปแบบ แล้วก็จริงๆมีคนมาจีบ มีคนมาชอบ แต่คุณก็ไม่เอานะคะ มันไม่ค่อยดึงดูดคนที่คุณต้องการอ่ะ มันไม่ค่อยดึงดูดกับคนที่คุณต้องการ แต่มันดึงดูดกับคนที่บางทีคุณก็เอะแบบ โอ๊ย ทำไมคนแบบนี้ต้องมาชอบฉันวะ อะไรเงี้ย ไอคนที่ฉันอยากให้มาชอบฉันก็ไม่มาจัง อะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้นะ แต่เสน่ห์ดึงดูดอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าไปใช้กับการงานการเรียนการอะไรอย่างงี้ได้เหมือนกันนะ เรารู้สึกว่าคุณอ่ะค่อนข้างทำอะไรแล้วรู้สึกมันมีออร่า มันมีอะไรเงี้ย การจะไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ การขอความช่วยเหลือ หรือการแบบทำให้ตัวเองแบบมี power อะไรมากขึ้น เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก เสน่ห์ของคุณค่อนข้างดีในเดือนกันยา ก็เอาไปปรับใช้ดูแล้วกันว่าควรจะใช้ในเรื่องไหนนะ แล้วก็ ถ้าถามว่าเดือนนี้จะได้เจอความรักไหมนะคะกันยาเจอความรักนะเจอความรักแบบมุ้งมิ้งคือหรือแบบว่าอาจจะต้องเขาเรียกว่า challenge นิดนึงเป็นความรักที่ คุณไม่แน่ใจว่าทำไมคุณถึงรักหรือคุณชอบอะไรเงี้ยจากคนที่ไม่เคยชอบใครหรือไม่ชอบคนแบบนี้กลับไปชอบคนแบบนี้อาจจะเกิดด้วยจาก moment การ action การกระทำหรือว่าความชอบอะไรเหมือนกันแล้วก็เพื่อนๆพากันมาหรือคนชงคนยุอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็น feel นั้นมากกว่าเนาะเป็น feel แบบยุไปยุมาก็แบบ <laughs> ตามเลยตามเลยคือแบบอินไปตามกับคนที่ยุเราหรือว่าต้องการให้เรามีความรักอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันก็เรามองว่ามันก็เป็นความรักที่สนุกสนุกละกันเดือนกันยาไม่ค่อยจริงจังอะไรมากไม่ค่อยแบบ ต้องเป็นความรักที่หวือหวาหรือจริงจังอะเป็น feel แบบอวยกันไปอวยกันมาซะมากกว่านะคะดังนั้นค่ะสิ่งที่ไพ่อยากจะฝากไว้ให้กับคนโสดชาวมิถุนทุกคนเลยก็คือจริงๆความรักมันไม่ต้องไปต่อสู้ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากนะถ้าคุณไปดิ้นรนเนี่ยมันก็จะผิดทางของคุณแล้วเพราะว่า เดือนกันยายนเป็นเดือนที่คุณเองค่อนข้างจะมีเรื่องที่ต้องไปต่อสู้มากกว่าเรื่องความรัก เรื่องเป้าหมายเรื่องชีวิตเรื่อง หลายเรื่องอะพูดไม่ถูกก็คือบางทีมันก็เลยความรักมันก็อาจจะ drop ๆไปแล้วพอใครมาอินให้อินกับคนนั้นให้อินกับคนนี้คุณก็เลยอินง่ายเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่คุณโฟกัสจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆถ้ามิถุนนะโสดอยู่แล้วโฟกัสความรักขึ้นมาจริงๆอะคือแบบค่อนข้างช่างเลือกเลือกเยอะจะตายแต่ว่าในเดือนนี้เหมือนไม่ค่อยเลือกอะใครอินอะไรมาก็ไหลๆตามไปก็เลยบอกด้วยความมีเสน่ห์ด้วยมันก็เลยมีหลากหลายรูปแบบให้เข้ามาแบบให้คุณได้เลือกด้วยค่ะก็ถือว่าก็สวยๆไปนะคะดังนั้นเดือนนี้จะมีไม่มีอลิคิดว่า แล้วแต่ใจมิถุนเลยว่าจริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจังนะไปต่อสำหรับคนที่มีสถานะมีตัวละครบ้างใครที่แบบ ตะกี้เราว่าเราโสดนะแต่เราก็มีคนคุยคนเดทอยู่ฟังต่อให้จบนะจ๊ะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรือเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในเดือนกันยานะ เรามองว่าทั่วๆไปเลยก็คือต่างคนต่างแบบ เหมือนมองซึ่งกันและกันตามหากันและกันเขาเรียกอะไรอะคนรักกับคนที่ อันนี้ในพูดเชิงคนรักเนาะหรือสามีภรรยาหรือคนที่อยู่ด้วยกันเรารู้สึกว่ามันมีความแบบได้เห็นมุมมองที่แตกต่างไปเนาะเห็นมุมมองของคนรักที่แตกต่างไปโอ๊ยอันนี้ปวดคอเหมือนมีคนขี่คอเลย <laughs> ไม่ใช่ชอบนั่งทำคลิปทีไรแล้วจะปวดตรงนี้ตลอดเลยค่ะขอบ่นกับชาวมิถุนแล้วกันเนาะเนี่ยอ่ะ โอเค นะคะพอทั่วไปนี้เรารู้สึกว่ามันมีความแบบเห็นแตกต่างความแตกต่างซึ่งกันและกันหรือสิ่งที่เหมือนกันก็ได้เรารู้สึกว่าได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะส่วนใครที่แบบว่ากำลังคุยกำลังเดทอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังคงต้องใช้เวลาต่อไปเพราะว่ามุมที่คุณเห็นก็จะอาจจะเป็นแค่มุมนึงเท่านั้นมันอาจจะต้องมีอีกหลายมุมหลายแง่ที่คุณยังไม่ได้เห็นกับคนที่ ที่คุณเดทอยู่อะไรอย่างเงี้ยเลยอยากให้ใช้เวลาไปมากกว่านี้อีกหน่อยนะคะเพราะว่าตัวปัญหาในเดือนกันยาของสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณปัญหาที่จะเกิดขึ้นหลักๆคงจะเป็นเรื่องของแบบ จิตใจที่คาดหวังมากเนาะมิถุนอาจจะคาดหวังกับเรื่องที่บางทีแล้วมันยังไม่ถึงเวลาที่ควรคาดหวังอะเรื่องของความมั่นคงในชีวิตคุณจะไปเอาความมั่นคงอะไรกับในยุคนี้ได้อะใช่ไหมดังนั้นเรารู้สึกว่าพอมันจะต้องไปมั่นคงมันทำอะไรกันไม่ได้จากนั้นก็ไปคาดหวังไปมามิถุนก็เลยไปบีบไปกดไปอัดกับคนรักเกินไปนะคะก็เลยเกิดเป็นปัญหาแล้วก็เหมือนอันนี้ต้องพูดเลยว่ามีความเห็นแก่ตัวเกิดขึ้นเยอะมากนะคะเห็นแก่ตัวเยอะขึ้นในชาวมิถุนแต่ความเห็นแก่ตัวตรงนี้มันกลายเป็นปัญหาของความสัมพันธ์เราเลยมองว่าคุณจะเห็นแก่ตัวมันก็ไม่ผิดมันไม่ได้ผิดว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดหรือคาดหวังเขาแต่ถ้ามันมากไปแม้แต่ตัวเราเรายังเครียดเลยแม้แต่ตัวเราเรายังไม่ไหวเลยอะแล้วคุณคิดดูว่าคนถ้าเป็นคนที่คุณรักอะคุณจะทำร้ายเขาในฟีลที่คุณทำร้ายตัวเองแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ฝากไว้ให้ได้คิดนิดนึงนะคะ ก็ระวังเรื่องนั้นไปนะแต่เรื่องดีๆมีไหมก็มีเพราะว่าก็ยังโชคดีค่ะที่ชาวมิถุนเนี่ยก็ได้คู่ดีอยู่เหมือนกันนะคนที่คุณกำลังคุยอยู่ตอนนี้ดีลอยู่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามีสิทธิ์ commitment กันได้ถ้าอย่างที่บอกจัดการเรื่องปัญหาที่อ่านไปตะกี้ ถ้าคุณจัดการได้นะค่อนข้างจะแบบว่ามีสิทธิ์ที่จะ commitment กันส่วนจะเป็นเรื่องของแฟนเรื่องของคนรักสามีภรรยา ก็คงต้องพยายามไปพร้อมๆกันพยายามคุยเรื่องเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกันจะดีกว่าค่ะเพราะว่ามีดื้ออยู่บ้างว่ามิถุนก็เป็นธาตุลมเนาะด้วยความที่แบบยังยึกยักยิ่งคบกับลมนี่แบบอาจจะอลังการมากเลยนะคือถ้าคบกับมิถุนเหมือนกันหรือคบกับกุมราศีกุมหรือราศีตุล ค่อนข้างจะแบบว้าว จัดการไม่ได้เนาะต่างคนต่างเร็วต่างคนต่างลมเพลมพัดอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้แต่ว่าเรารู้สึกว่าคุยกับธาตุลมจะรู้เรื่องเนาะแต่แค่เถียงกันบ่อยแต่ถ้าคุยกับธาตุดินเนาะมังกรพฤษภกันอะไรเงี้ยก็จะต่อต้านกันมันก็เป็นคนละมูดคนละมูดคนละมูดเอาเป็นว่า ค่อยๆปรับค่อยๆอะไรไปเพราะเรื่องดีเรามองว่ามันเป็นการ control ไปด้วยกันได้เหมือนเป้าหมายทางเดียวกันพอมิถุนกับแฟนไปทางเดียวกันแล้วมันก็จบอ่ะมันก็ไม่ต้องมีปัญหาอะไรมากเนาะ ฝากไว้สุดท้ายละกันเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนาะถ้าไพ่อยากบอกก็คงเป็นเรื่องของความแตกต่างหรือความแปลกแยกอะไรอย่างเงี้ยในเดือนนี้ก็อย่าแปลกใจว่าตัวเองแปลกไปเพราะว่าบางเรื่องหรือบางนิสัยมันก็ผุดขึ้นมาโดยที่คุณไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยเราเป็นคนนิสัยแบบนี้เหรอหรืออยู่ๆคนรักมาบอกว่าเฮ้ยทำไมเธอเป็นคนแบบนี้อ่ะคบกับเธอมาเธอไม่ใช่คนแบบนี้ทำไมเธอเป็นแบบนั้นแบบนี้มันอาจจะมีอะไรเขาเรียกว่าจุดดึงจุด dark จุดแปลกอะไรออกมาทำให้คนรัก stun ไปได้หรือว่าตัวคุณเองยังตกใจตัวเองหรือ หรือตัวคนรักนั่นแหละที่แปลกไปแล้วคุณเองก็เลยแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยความสัมพันธ์เราจะแบบไอ้นี่หรือเปล่านู่นนี่นั่นมากเกินมากเกินอะไรที่มากเกินไปนะคะมันก็เหมือนแบบเป็น toxic อะเนาะกินยากินให้ครบเนี่ยเรากินยาเรากินวิตามินยังต้องมีเวลาต้องมีโดสของมันใช่ไหมกินมากเกินไปก็ overdose เกินขนาดดังนั้นอย่ายัดเยียดความรู้สึกของกันและกันมากเกินไปก็พอแล้วนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรอยากจะเตือนมากมายค่ะเพราะมันเป็นแค่ช่วง1เดือนเท่านั้นจำในสิ่งที่อลิซพูดแค่นี้เท่าไว้แล้วก็เอาไปปรับใช้เป็นสไตล์ของตัวเองก็พอหวังว่าคุณจะได้พบความสุขและสมหวังในความรักทุกๆคนนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย